ก็เป็นเครื่องขัดทั่วบ้านนะคะ ตรงนี้เราสามารถปรับระดับได้เนาะแบบแรกเลย มันจะเป็นหัวแบบนี้นะคะ หัวงอแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ กดนะคะ กดค้าง ก็จะได้ระดับนี้นะคะ เป็นระดับที่เราต้องการใช้นะคะ ในการขัดห้องน้ำ งั้นเดี๋ยวเราลองมาขัดกันเลยดูนะคะ เครื่องใช้งานกันนะคะ นี่ดูความแรงของมันนะคะ ค่อนข้างที่จะ แรงมากๆเลย ทีนี้เวลาที่เราใช้งานนะคะ นี่มันมีความแรงของมันอยู่แล้ว เราแค่โยกมือเบาๆนะคะโยกมือเบาๆมันก็จะขัดออกเลยค่ะ สำหรับคนตัวเล็กคนแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างช่วยได้ มากๆเลย สำหรับเจ้าเครื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดตรงไหนสกปรกมากเราก็จ่อนิดนึงนะคะ ให้เครื่องมันทำงานนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบเนี่ยสะอาดแล้วนะคะ ทำการจ่อ เจ้าเครื่องนี้ลงไปเลย เราปรับความเร็วความช้าได้นะคะที่มือเราด้วย นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มีคราบสกปรกฝังลึกนะคะ เราเจาะเข้าไปได้เลยค่ะ พอเราเจาะเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำความสะอาดให้เราเองนะคะ เราก็แค่ยืนเฉยๆค่ะ ยืนถือไว้นะคะ ให้มันทำความสะอาดเอง แต่ถ้าเกิดว่าบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้แบบเรียกว่าไงไม่ได้สกปรกมาก มีการทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะคะ ตัวเครื่องนี้ก็จะช่วยทุ่นแรงนะคะ ให้แบบว่าทำความสะอาดได้เสร็จเร็วขึ้นนะคะ เสร็จเร็วขึ้นเนาะ ลองดู อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำที่คลังนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสกปรกฝังแน่นมากจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าดูตามซอกตรงนี้จะเห็นเลยนะคะ ว่าซอกเริ่มขาวแล้ว ตรงไหนสกปรกมากแล้วก็จี้เครื่องเข้าไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราล้างขัดเสร็จเนี่ยล้างออกมาหน้าตาห้องน้ำจะเป็นยังไงนะคะ จะสะอาดแค่ไหน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องสองแถวแรกนะคะ จะเป็นกระเบื้องที่ยังไม่ได้ขัดนะคะ โอเคเอาขยับมาอีกค่ะ ตรงนี้คือกระเบื้องที่เราทำการขัดแล้วนะคะ ก็จะขาวสว่างกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคราบฝังลึกนะคะที่อยู่ตามซอกนะคะ ถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นตอนแรกเนี่ยมันจะดำมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันสะอาดขึ้นเยอะมากๆเลย ถึงอาจจะแบบออกไม่หมดนะคะ แต่ว่าก็ช่วยให้เรามองแล้วแบบรู้สึกสบายตาขึ้นได้ค่ะ รู้สึกไม่มีคราบสกปรกฝังแล้ว นะคะ